นี่สินค้าต่างๆครับโอ้นี่มีของไทยขายด้วยฮะ นี่นะครับของไทย ก็มีของขายนะครับ มียาดมมีอะไรครับ มาจากไทย เอ่อประมาณสัก ร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะที่เป็นของ ของไทยนะฮะ
สองพัน
อาจารย์พันพอพงศักดิ์ นี่นะฮะท่านพอพงศักดิ์ครับก็เดินมาชม
นี่นี่ขนมที่เขามีขายนะนี่
ขนมใช่ไหมฮะ
อืม
ขนมฮะขนมปังนะฮะ
โอ้เป็นภาษาไทยด้วย
นำเข้ามานะครับขออภัยครับนำเข้ามาครับ
อ่า
ครับวันนี้เราก็มาเยี่ยม
ให้ผมหาผมหากล้วยน่ะหากล้วยที่เป็นลูกอ่ะ
หาอะไรฮะ
กล้วยกล้วยกล้วย
กล้วยสดใช่ไหม
ใช่กล้วยสด
เอาเดินต้องไปดูหาแผนกผลไม้นะฮะ เดี๋ยวพอพงศักดิ์ก็จะไปดูแผนกผลไม้นะฮะ โอเคฮะเดินไปเลยฮะ
หากล้วยเพราะว่าคือทุกเช้ามันต้องกินกล้วยนะทุกวันนี้นะ
อ๋อตอนเช้าต้องทานกล้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่จริง
เดี๋ยวเดินหากับท่านพอพงศักดิ์ครับ อืม นี่ครับสินค้าต่างๆนะฮะแล้วก็
ๆแสดงว่ามันต้องมีตรงที่เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะพูดถึงเนาะ
ใช่ใช่ครับ ก็มีแผง แต่ก็มีแค่นี้เองนะครับไม่นี่โอ้มีมีประตูแช่ตรงนั้น
นี่ทางนู้นอาจจะเป็นตู้แช่
เดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับ น่าจะเป็นฝั่ง ตู้แช่ครับตู้แช่
โอ้เป็นอาหารเป็นเป็นไอสินค้าไทยหมดเลย
สินค้าไทยนะนำเข้านะฮะ เอ่อพวกอุปกรณ์เครื่องปรุงเนาะ
นี่ไงเจอแล้วซูเปอร์มาร์เก็ต
เครื่องปรุงของหลายโอ้นี่นี่นี่ซุปเปอร์ไอ้ของสดหรือไม่ กล้วยกล้วยซื้อกล้วยกล้วย ในกล้วยพี่
นี่กำลังมองหากล้วย
กล้วยมีป่ะกล้วย กล้วยอยู่ทางไหนโอ้ทุเรียนก็มีทุเรียน นี่น่าจะเป็นทุเรียนมาจากทางปากซอง นี่ฮะนี่ท่านรองพงศักดิ์มาแล้วครับ กล้วยมีป่ะกล้วย
เขามีกล้วยขายป่ะครับ
อืม กล้วยว่ามีนะ กล้วยอยู่มองไหน กล้วยกล้วย
อันนี้คนขายไหมเนี่ย
กล้วยถามคนขายดู
อันนี้คนขายป่ะครับ เขามีกล้วยขายป่ะ
กล้วยบ่กล้วยมีบ่
ไม่ให้จะได้ซื้อซื้อกล้วยนะ
จะซื้อกล้วย <laughs> หากล้วยบ่มี
เออ ตลาดตรงไหนตลาดตรงไหน
กล้วยต้องออกไปซื้อข้างนอกแม่นบ่
ย่างไปอีกไกลป่ะ
อ่า ขี่ไปนี่เด้ขี่บนโรงเรียนบ่เจ้า
บ่มีรถดิเดินมา
มันไกลเอาโพดเขาบอกเขาบอกกล้วยมาขาย กล้วยตากกล้วยตากมีไหมกล้วยตาก
กล้วยมันมัน มันนั่นไงพี่มัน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 เหี่ยวเร็วอ่ะกล้วยมันเหี่ยวเร็ว
มันเก็บไม่ได้ ไอ้อันนี้เขาเปิด เหมือนมือมันขึ้นเลยวะ
บ่สิบโมงกลางคืน
สิบโมงสี่ทุ่มเออ
สิบโมงกลางคืนก็คือสี่ทุ่ม
เออสิบโมงสิบโมงสิบโมงปิด
อืม
อ่าสิบโมงก็คือสี่ทุ่มนะฮะ
ตอนเช้าตอนเช้ามีพระมาเดินบิณฑบาตใช่ไหม
ตอนเช้าแปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่งเปิดเปิดแปดโมงครึ่ง
บอกอ๋ออันนี้เปิด ไม่ไม่พระเดินมาบิณฑบาตนะ
แล้วก็พากินเหือนแต่หกโมง
หกโมง
โมงอ๋อโอเคคุณหลายกับคุณหลาย ไป อ่าแล้วก็เดินต่อฮะ
เอ๊ะซื้อซื้อของไปไว้ใส่บาตรว่า
ไปต่อฮะ
หรือตอนเช้าเขามีขายบ่ของใส่บาตร
อืม เดินเดินกันต่อนะครับกับท่านพงศักดิ์ครับ นี่ครับดูปลากระป๋องครับ
เอออันนี้มันเท่าไหร่นะไอ เขาไม่ได้คิดเป็นราคาเงินไทยไว้นะ
อะไรฮะ
เขาไม่ได้คิดเป็นราคาเงินไทยไว้
อ๋อเป็น อันนี้เขาจะเป็นราคา
ถ้าเราสมมติสมมติเราหารดู
อ่าเงินกีบเนาะเฮ้ยจริงๆไม่ไม่ไม่แพงนะ
หนึ่งหนึ่งอันนี้สิบสี่บาทที่ไทย
ใช่ไหม เออ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หารเขาบอกว่าประมาณเท่าไหร่นะหกร้อยหกสิบหกร้อยเจ็ดสิบ
ศูนย์ศูนย์ หกร้อยเจ็ดสิบ ตีหกร้อยเจ็ดสิบครับ
หกเจ็ดศูนย์
อืม
สิบหกบาทประมาณ
แพงกว่านิดหน่อย
อันนี้อันนี้ที่ไทยสิบสี่บาท
เออค่านำเข้ามา
แสดงว่านำเข้า
เออเออเออ อ่าใช่
อืม
นะฮะ
อืมอืม
เดี๋ยวเราไปไปถามว่าจ่ายเงินไทยได้ไหมลองซื้อซื้อสักอันหนึ่งเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราไปถาม
จริงๆซื้อพวกนี้ไปไว้ใส่บาตรก็ได้เนี่ยพวกพวกปลากระป๋องพวกอะไรพวกเนี้ย
เออนั่นแหละ เนาะ
อืม
มาฮะเดี๋ยวเราเดินต่อฮะ
เออซื้อของไว้ไปใส่บาตรว่า
นั่นแหละ นี่แยมก็มีฮะแยมเป็นแยมไทยฮะ น้ำผึ้งนะ ก็เหมือนเหมือนกับของไทยแล้วครับน่าจะเป็นประมาณน่าเหมือนเหมือนกันเนาะ
อืม
นะ มีน้ำปลาก็มีฮะน้ำปลา
แสดงว่าแสดงว่าเขาต้องมีชุดสังฆทานไว้ใส่บาตรแหละถ้าอย่างนั้น
ใช่ใช่ ฮะเดินต่อไปฮะ ตามท่านผอพงศักดิ์ไปนะฮะ เราก็ ชอบมาด้วยนะฮะเราก็แบบ นักท่องเที่ยวนะ ดีนะครับก็พี่น้องก็ เอ่อ พูดคุยกันเป็นกันเองดีนะครับกับ พี่น้องที่ อันนี้อะไรซาลาเปา
อืม
มีซาลาเปา
ลูกชิ้นลูกชิ้น
แล้วลูกชิ้นน่ะ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นแสนแสนหก แสนหกนะลูกชิ้นแสนหก เออทุเรียนเท่าไหร่ดูทุเรียนทุเรียนเท่าไหร่ แสนหก
ทุเรียนแสนหก
ทุเรียนแสนหก
แสนหกก็
ทุเรียนแสนหก แสนหกเท่าไหร่ทุเรียน
แสนหก
สองร้อย
สามสิบแปด
สองร้อยกว่าบาท ก็แต่ไม่รู้รสชาติเป็นไงนะ เป็นหมอนทองเป็นอะไรนะ เดินต่อไปฮะ มาดูที่ห้าง อืมโซน วายครับวาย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 ครับ แผนกวายนะฮะ สามแสนกว่าครับสามแสนกว่า อันนี้สี่แสนสี่แสนเท่าไหร่นะหาร สี่ร้อยกว่าบาทสามร้อยสี่ร้อย นะฮะ สามร้อยสี่ร้อย